แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เราอยู่กับพวกเขาวงพองพองค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแหมเมื่อวานชีวิตวัยรุ่นสนุกสนานรวมตัวกันเป็นพองพองแล้ว
สวัสดีครับ
ทีนี้ถึงเวลาที่เราความฝันเป็นจริงแล้ว มันต้องแอบเนาะพอถึงช่วงเวลานั้นต้องแอบคิดแล้วละอุ้ยตายแล้วเราออกเทปจะเป็นยังไงเพลงเราจะดังไหม
อืม
ชีวิตจะเปลี่ยนไหมจะมันจะเป็นยังไงบ้าง จุดเริ่มต้นเลยที่ไปอยู่ Music X นี่ ใครเป็นคน พาไปหรือใครเป็นคนตอบตกลง
หวาน
หวานอ่าหวานเป็นญาติกันนะฮะ
อ่ะ เล่าเลย
ไม่ใช่ครับ ขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่
เอาหวานหวานยังไงฮะ
คือที่ที่เราได้ไปได้เข้าไปที่ Music X เนี่ย เพราะว่า
ค่ะ
K เขามี connection อยู่ในระดับหนึ่ง เพราะว่า
อ๋อเขาเล่นกีตาร์ให้หลายหลายวงอ่า
K ใช่
รู้จัก
อืม
แล้ว เอ่อผมก็ได้รับหน้าที่จากเพื่อนๆ สมาชิกในวงให้มีหน้าที่นำเพลงเข้าไปคุยกับ
Messenger
เป็น messenger
ครับแม่ ผมก็เป็นเอ่อ messenger
ใช่
เออ
เอาเพลงไปส่งให้กับพี่น้อยปฏิมาหนุชยะ
อ่าฮะ
ต้องไปเจรจาด้วย
แล้วก็คุยกับพี่น้อย แล้วพี่น้อยก็
ขอนั่นเอง
<laughs> แล้วพี่น้อยก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวพี่น้อยจะให้พี่ไก่ฟัง เพราะว่าตอนนั้นน่ะคือพี่ไก่เป็นคนดูแล
อืม อืม
produce งานทั้งหมดของที่ Music X
อืม
ผลตอบรับ ก็
ดีเกินคาด
ตอนแรกผมคิดว่า มาตรฐานการทำเพลงเนี่ย กว่าจะได้ทำอะไรกว่าจะไอ้นู่นไอ้นี่
คงจะใช้เวลา
คงจะมีเรื่อง
คงจะ
ฟุกฟุกก็หนึ่งปี มาตรฐานก็คงจะสองปีมั้งพอเห็นพวกพวกโอ้
อืม
ต้องกว่าจะต้องเก็บตัวอะไร
โห กว่าจะโดนดอง
เออเก็บตัวเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนลุคอ่า
ดอง ผมใช้คำว่าดอง
อ่า
ของเขาของเราไม่ต้องเปลี่ยนยังไงก็ไม่รอดแล้วก็เอา
แล้วไงฮะ
ไม่ได้ครับออกไปอย่างนั้นเลยครับ
ออกกันไปอย่างนั้นเลยเลยได้ อ่ะ
ก็พอพี่น้อยส่งเพลงให้พี่ไก่ฟังนะครับ พี่ไก่ก็ พี่น้อยก็แจ้ง แจ้งว่าเออพี่ไก่ให้โทรหา
อืม
เพราะว่าพี่ไก่ได้ฟังแล้วพี่ไก่ว่าโอเคสนใจ
demo พวกเราบันทึกยังไงนะ demo อะ
เออมีเพลงอะไรบ้างมีเพลงอะไรบ้างมีหน้าใสๆ
อ๋อ
ตอนที่
แล้วอะไรฮะ
ตอนนั้นเออ
เราไปเสนอมีอะไรบ้าง
จำไม่ได้วะ
มีจะบอกเขาอ่า
จะบอกเขา หน้าใสๆ
น่าจะใช้
หน้าใสยังไม่ได้ส่งครั้งแรกด้วย
โอ
เอายั
้
ยังไม่ได้ส่ง
งไม่มียังไม่มี
จำได้แล้วตอนที่เราทำ demo ที่ห้องซ้อมของมหาลัยนะครับ
วางซาวเบล
อืม
ใช่แล้ว
ตรงกลางครับ ซาวเบลเครื่องละเก้าร้อยวอล์กแมนที่
วอล์กแมนวอล์กแมน
คนไปคนไปกดอัดนี่อย่างกับกู้ระเบิด
อัดเสียงได้ <laughs> กดปุ๊บเลย
อัดแล้วรีบวิ่งออกมาคนเสียงเข้า
แล้วก็ไปส่งอย่างนั้นเลยครับ
เออตอนนั้นมีกี่เพลง
แต่คือพี่ น่าจะสองสามเพลงครับพี่น่าจะมีจะบอกเขาเพลงซิงเกิลแรกของเราแล้วก็ บอกเลยฉันคอยอยู่ป่ะมีป่ะ
อืมมีมี
อ่าใช่
อ่า
มีบอย
ใช่
อะไรนะ
ง่ายอยู่
บอกเลยฉันคอยอยู่เป็นอีกเพลงหนึ่งครับตอนแรกยังไม่มีหน้าใสๆด้วยพี่
อ่า อืมอืม
เพราะ คือเพลงอะเสร็จแล้วแต่ไม่ได้ส่งหน้าใสๆ
อืม
แล้วพอพอไปหวานบอกว่า พี่เขาสนใจก็เข้าไปคุยแล้วเท่าที่จำได้ก็ไปเล่นหน้าใสๆให้เขาฟังสดๆที่นั่นเลย
อืม อืมตอนนั้นก็คือตอนนั้น
ช
ชัยมาแล้ว
ชัย วันที่วันที่เล่นให้สายชัยมาแล้ว
อืม
มา
ครับผมใจมาแล้วครับ
อืมอืม อืมแล้วเขาก็ตอบตกลงเลย
เขาเขาเขาโอเคตั้งแต่ demo แรกแล้วครับ
อืม
ก็แต่ทีนี้ว่าเขาเหมือนแบบมีเพลงอะไรมามาให้พี่ฟังให้หมด
อืมแล้วตอนนั้นในค่ายนั้นมีใครบ้างเราเราเจอไหม
ตอนนั้น ตอนนั้นตอนนั้นพี่อู๋มีอยู่คนเดียวครับค่ายพี่ออกค่ายออกศิลปินเบอร์แรก
อูธนาธร อ่า
อ่าเป็นเป็นพี่อู๋คนเดียวอู๋ธนทร
ค่ะ อ่า แล้วสรุปแล้วเราใช้เวลาทำพอคิดว่าคงใช้เวลาปีสองปีเราใช้เวลาเท่าไหร่
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
หกเดือน
ประมาณหกเดือน
หกเดือน
อืม
ตั้งแต่วันที่เข้าไปสวัสดีครับพี่น้อยผมหวานนะครับผม
อืม
ใช่ครับ
อะไรประมาณนั้นนะครับหลังจากนั้นก็หกเดือน
อืม หกเดือนออกอัลบั้มชุดแรก
คือคือพอพอเข้าไปคุยกันเนี่ยพอสมมติสมมติว่าไปสี่คนครบเนี่ย พี่เขาบอกว่าให้ทำงานเลยเราก็เลยคิดว่าเราต้อง
อืม
ตรง
ร่วมหัวจมท้ายคือเราก็เลยอยู่หอเดียวกันเลยครับ
อืม อืม
เช่าห้อง
ที่
อยู่นานไหม
อยู่ได้เดือนเดียว
ค่ะ
โดนไล่ออก
ทำไม
ไม่ใช่
โดนไล่ออก
ซ้อมล่ำลา
โดนไล่ออกจริงๆครับซ้อมล่ำ
ซ้อมเพลงล่ำลา
ตกตึกซ้อมเพลงล่ำลา
เพราะว่าแบบนั้นมันต้องใช้ตะโกนเสียง
โดนเตือนครั้งที่หนึ่ง
เออ
ครับพี่โดนเตือนครั้งที่สองครั้งที่สามไม่อยากให้เขาไล่
ลาไปเลย
เราลาดีกว่า
ลาไปเลย
อ่านล่ำลา
ลาออก
ก็ไปอยู่ที่ค่ายกันครับก็ไปอยู่ไปอยู่ไปนอนที่ค่ายเลย
อืม
งานก็เลยเร็วด้วยมั้ง
ใช่ก็ที่นี่เขาก็เหมือนแบบว่าเป็นกึ่งแบบว่า
อืม
ก็กลัวนะ
business เป็นกึ่งครอบครัวก็คือเราก็อยู่ด้วยกันพี่อู๋ก็อยู่ที่นั่นตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็กินนอนที่ค่ายนั่นเลย
อืม อืม อ
ศิลปินหืลายๆวงก็อยู่ที่ค่าย
ม อืมอืม
เพราะฉะนั้นพออยู่ร่วมกันมันก็ง่ายพี่ตื่นมาก็เจอหน้าตื่นมาก็เจอหน้างานก็เดินไหว
อืมใช้เวลาเพียงหกเดือนชุดแรกออกมาได้รับการตอบรับเป็นไงคะ
หกเดือน ใช่ ถือว่าโอเค
เพราะว่าหน้าใสๆนี่เอ๊ะตอนแรกซิงเกิลแรกที่ออกยังไม่ใช่เหรอหรือว่าใช่หน้า
โหดีมากครับ
ใช่ครับ
ใช่
เป็นหน้า
ซิงเกิล
เลยครับ
ใสๆเลย
คือพอออกมาก็คือซิงเกิลแรกอ๋อไม่ใช่เลย
จะบอกเขา
ซิงเกิลแรกจะบอกเขาเพราะว่าสมัยนั้นคือเราเลือกจะมันเป็นตามสูตรคือเพลงเร็วก่อน
อืม อืมอืม
เราออกจากบอกเขามาครับ พอหน้าใสๆเนี่ยได้รับการตอบรับดี ถ้าพูดแล้วนะจำจำได้ที่ผมจำได้ดีก็คือเราติด Hot Wave ยี่สิบเอ็ดสัปดาห์
อืม
เป็นที่สอง ยี่สิบสัปดาห์แล้วเพิ่งได้ขึ้นที่หนึ่งเพราะเราตามหลังไม่ตายหรอกเธอ
ไม่ตายหรอกเธอโลโซ
แต่เราไม่ตายหรอกเธอของโลโซเขาที่หนึ่งเราที่สองเราที่สองมาตลอด
อืม อืม
ตอนนั้นก็นั่งลุ้นกันทุกอาทิตย์นะว่าฟังวิทยุกัน
ก็ถือว่า ใช่แล้วก็ตามค่ายไอ้ตามคลื่นอื่นก็จะเป็นที่หนึ่งบ้างที่สองบ้างอะไรอย่างนี้ถือว่าถือว่าโอเคเลย
อืม อืม อืม
เกินคาด
อืมอืม
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าโอ้โหตอนนั้นวงพองพองก็แจ้งเกิดแล้ว
ก็ประมาณหนึ่งเลย
ทัวร์คอนเสิร์ตกันกระหน่ำเลย
ก็เยอะอยู่ครับฟรีมั่งได้ตังค์บ้าง
อืม ชุดแรกเป็นไงฮะชุดแรกชุดแรกทะลุไหม
อะไรทะลุอ่ะพี่
ยอดยอดได้
ทะลุล้านไหมไง
ไม่ถึงครับ
อ๋อ
ไม่ถึง
พี่ตอนนั้น
ทะลุทุกร้านครับ
วงวงการได้ ได้กันหลัก หลักไม่ถึงล้านแล้วครับตอนนั้นเริ่มเริ่มแย่แล้ว
เริ่มเริ่มแบบว่าไม่ค่อยรับเริ่มมีไอ้
แต่
เอ็ม พี สาม ละ
ใช่แต่ของผมนี่ได้กันเลขเป็นหลักแสนนี่ก็ดีใจ
อ่า ก็ถือว่าเยี่ยมแล้วนะคะ
ถือถือว่าโอเคแล้ว
อืมแล้วก็แฟนๆเป็นไงฮะแฟนๆเพลง
ในในยอดขาย แฟนๆเพลง
จดหมายมาเยอะมากๆครับ
โอ้
นี่
ยุคนั้นยุคนั้นเป็นยุคจดหมายนะครับ
ใช่
จดหมายจดหมาย
ครับพวกเราต้องมานั่งตอบจดหมายกัน
ยุคนั้นไม่มีไม่มีครับไม่มีอีเมลไม่มีเฟซบุ๊ก
ตอนนั้นยังไม่มีอินเทอร์เน็ตยังไม่มีอะไรเลยต้องเขียนตอบไม่มีอีเมล
จดหมายหลากสีสันหลากซอง
อืม
จดหมายแล้วก็โทรศัพท์
ถูกส่งเข้ามา
น่
อืม
ยังมียุคขวดโหลพับ
า
พับนก
ดาวพบ
โอ้
เออ
นก
ดาว
ใช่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 ยังมี
อ่ายังมียุคนั้นอยู่ครับ
เก็บเอาไว้นี่
อืมอืมอืม
จดหมายทุกวันนี้ผมยังเก็บอยู่เลยนะครับ
นี่
อืม
ตอบบ้างไหม
อืม
ไม่เคยตอบ
ไม่เคย
แล้วเล่นคอนเสิร์ตกันส่วนใหญ่ไปตามต่างจังหวัดหรือว่าทั่วหรือว่าในกรุงเทพ
ดูจะไม่ดู
ก็ก็เหมือนตอนนี้ครับทุกกรุงเทพต่างจังหวัดตามหัวเมืองตามที่ตามร้านผับอะไรต่างๆ
อืม ก็ถือว่าเรียกว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยชุดแรก
ก็กินนอน
เตรียมชุดสองออกเลยไหม
ก็จริงๆก็ใช้คำว่าเตรียมแหละครับพี่
ค่ะ
มันมันเป็นกึ่งไม่ใช่ชุดสองซะทีเดียวมันเป็นกึ่งชุดพิเศษ แต่ใช้คำว่าชุดสอง
อืม
ก็ได้
อธิบายสิ
ชุดพิเศษเพราะมีไม่ครบแปดเพลงไม่ครบสิบเพลงใช่ไหม
อ่าอะไรเงี้ยครับ มีครบสิบแต่ไม่ใช่เพลงใหม่หมด
เป็นอีพีเขาเรียกกันอะไรนะอี พี เหรอไม่ไม่ถึงอีพี
ไม่มา เพลงสิบสิบเพลงครับพี่แต่ไม่ใช่เพลงใหม่หมดก็เลยเรียกไม่
อ๋อเป็นเพลง cover
อ่าเลยเรียกว่าชุดพิเศษเพราะว่าเอาเอาเพลงเก่าเรามา cover มา
เช่น
มีตอนนั้นมีรักใน C Major ของพี่พี่แกนเอ็กอ่าแล้วก็เอาของตัวเองนั่นแหละชุดที่แล้วมาเปลี่ยนเวอร์ชั่นเป็นเวอร์ชั่นเร็วเพลงที่เคยช้าอย่างหน้าที่ใสก็มาทำเป็นเวอร์ชั่นเร็ว
อ๋อของของ Grand X อืมเป็น อาร์ แอนด์ บี ที่ตอนแรกร้องว่ะไม่ใช่
อ่า ไม่ใช่พี่
เป็นอะไรเป็นร็อกเลยเหรอเป็นร็อกอ่า
อ่าเป็นล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเพลงเพลงใหม่เพิ่มอีกสองสามเพลง
อืม
มันรวมๆเลยมันเหมือนยังไม่ใช่ชุดสองซะทีเดียว
อืมอืม
เป็นชุดพิเศษชื่ออารมณ์นี้มีความรัก
อารมณ์นี้มีความรักแล้วก็มีเพลงที่ติดเหมือนกันนะไม่ใช่เพลงเพื่อนหรือเปล่าที่อยู่ในชุดนี้ไอ้
ก็มี ไม่ใช่ครับ
เรื่องนี้ก็อีก
เพื่อนก็ยังไม่อยู่
ไม่เพื่อนนี่จะเป็นเพลงในเพลงเพลงประกอบภาพไอ้ประกอบละคร
เพลงพิเศษ ละคร
ชุดที่สองจะมีเพลงตอบเธอที่ที่เป็นเพลงซิงเกิลที่ปล่อยออกมา ก็พอจะได้ยินกันอยู่บ้าง
อืม อืมแต่แต่ว่าพอเทียบแล้วชุดแรกอาจจะแรงกว่าไหมคะ
นี่ แรงกว่า
แรงกว่าอืมค่ะอะไรคือ
ครับผม
signature ของพองพอง
สามนะ
น่าจะเห็นเขาพูดกันว่า ประสานเสียง
อืม
เนื่องเนื่องจากก็พอจะร้องเพลงกันได้กันอยู่หมดก็เลย
อืมทั้งสี่คน
ใช่ครับก็เลยเน้นไป
อืม
ลองสิ
ทางประสาน
เวลาเราประสานเราแบ่งเออเราแบ่งกันยังไงเราแบ่งกันยังไง
ก็ก็เราก็แบ่ง part กันนะครับเสียง
อืม
นี่เขาเสียง main นี่เขาก็จะประสานใน
เสียงต่ำ
แล้วตอนนี้ยังประสานสดๆได้ไหมอย่างหน้าใสๆแล้วเพราะถ้าประสานเรา
เสียงต่ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นให้ดูเราก็ต้องประสานให้ดูอยู่แล้วคือตอนนี้ประสานได้พี่มันจะเพี้ยน <laughs> มันไม่มีไม่มีเครื่องดนตรีมันจะเพี้ยน
เราก็ต้องประสานอยู่แล้ว อืม ทำไมอ่ะ เอาเหรอเรา ad-lib กันไม่ได้เราแบบ
คือเราเราไม่ใช่แบบประมาณอะคาเปล่าอ่ามันไม่ถึงขนาดนั้นพี่ไม่งั้นต้องไปเดินไปหยิบกีตาร์มาไกลๆสักนิดหนึ่งอ่าอะไรอย่างเงี้ย
a cappella เอา เหรอ อ๋อแล้วแล้วแล้วอย่างหวานหวานเสียงยังไง
เดี๋ยว
โอ้โห ของผมนี่ต้องใช้ความตั้งใจสูงนะครับ
ไหนไหนลอง
เพราะผมจะปะเอ่อ
เอ้ยเอาหวานหวานแล้วหน้าใสๆสิ
สาม
ผมร้องอยู่ไม่ได้ยินหรือเปล่า
ฮะ
ผมร้องอยู่
มุกมุก
ผมร้องอยู่ในใจไง
โอ้ ยก็ร้องในใจยังไม่นอกใจนี่
รอดไป พี่อย่าให้พี่อย่าให้หวานล้อเลยเดี๋ยวปลิ้น
เออ ก็คิดว่าเป็นเสียงประสานใช่ไหมคะเป็นเอกลักษณ์อืม
ครับครับ คือคือเนื่องจากซิงเกิลอ่าหน้าใสที่คนได้ยินมันก็จะมีลายประสานที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วพี่ไก่แกก็จะเป็น
อืมอืม
พี่ไก่โปรดิวเซอร์เราก็จะเป็นคนที่อ่าพี่ไก่สุธีก็จะเหมือนแบบว่าเวลาเขา
พี่ไก่สุธี
arrange อะไรดนตรีมาก็จะ
อื
บวกลายประสานอะไรให้ให้เราเป็นจุดเด่นอยู่แล้วด้วย
ม อ๋อเพราะไก่เขาก็อดีตแกรนเอ็กซ์เขาก็เลยเอารักในซีเมเจอร์มาให้ร้องด้วยใช่ไหมคะเขาอาจจะเห็นว่า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แนวแนว
ใช่ครับ
แนวโทนเสียงแนวเพลงหรือว่าแนวการประสานเสียงน่าจะร้องแนวนี้ได้เพราะ
แล้วก็เวลาอัดอัดเสียงเนี่ยเราประสานจริงคือมันเป็นเทคนิคสมมุติว่าสมัยนี้บางคนเวลาประสานเสียงเขาประสานกันเป็นลายนะทีละลายของเรานี่ประสานจริงเลยคือยืนพร้อมกันถ้าเกิดคนไหนเพี้ยนก็ต้อง take คนไหนเพี้ยนก็ต้อง
อืมอืมอืม
take
ยืนล้อมกัน
พี่ไก่บอกว่า
ไม่มีตัดแปะนะ
ไม่มีครับ
คือสมัยสมัยนี้นี่เพี้ยนปุ๊บไม่เป็นไรกลับบ้านไปเลยเดี๋ยวแก้เอง
พิช เดี๋ยวร้องเองอ่า
อ่า
สมัยนู้นไม่มีครับ
อยู่กันไปหกโมงเช้านั่น
ยืนกันเข้าไป ยืนกันเข้าไป
ก็ก็หลายชั่วโมงก็มีพี่
ครับ
อืม
ก็ก็ก็ดีว่าได้ประสบการณ์
อืมแล้วเล่นเล่นกันก็เล่นจริงในห้องอัดเลยฮะ
พี่ไก่ เล่นจริงครับ
อืม
มีมีกลองที่ไม่ได้เล่นจริงเพราะว่า
มีกลองโปรแกรม
อืม
มาไม่สะดวกในเรื่องเทคนิค ครับผม
อืมค่ะ
นอกนั้นก็จะพี่ไก่เขาจะพยายามให้คิดแต่ลูกกลองลูกอะไรก็ก็หวานก็คิดมาเขา
อืม
ก็คือ
พี่ไก่เขาจะให้เราทำงานเองเท่าที่เราจะทำได้
พี่ไก่ก๊อปปี้ลูกผมทุกอย่างเดะเดะ
เดะเลย
ตีอะไรมาพี่ไก่ทำเหมือนเดะเลย
น้ำหนงน้ำหนัก
อืม
<laughs>
ผมมีแบบไปแล้วอัดไม่ได้โดนไล่กลับบ้านร้องไห้กลับบ้านก็มี
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ครับ
ร้องไห้เลยเหรอทำไมร้องไห้เลยอ่ะ
มันเครียดเองอะไรเงี้ย
มันเครียดครับมันแบบเราไม่นึกว่า
อืม
ผม
เราก็คิดว่าเรามามาพร้อมแล้วแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเรายังไม่ไม่พร้อมเลยเลยอะ
หายไปหกชั่วโมงกลับเดินกลับมาผมถามเสร็จยัง
คอตกน้ำตาคลอ
ตาแดงๆเป็นไรบอกแบบพี่ไก่บอกพรุ่งนี้มาใหม่บอกเอาไหมอ่ะคือแบบ
คือกว่าจะหาเวลาที่จะไปอัดได้เนี่ยมันก็แทบจะเป็นทองแล้วตอนนั้น
ใช่ คือ คือมามาอยู่ตอนนี้รู้เลยว่าขอบคุณที่แบบว่าเคี่ยว
ครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นเทคโนโลยีก็มีแล้วแกเป็นคนคนแรกๆเหมือนกันที่เอาเทคโนโลยีพวก edit พวกอะไรที่ที่สามารถช่วยเราได้อยู่แล้วแต่แกไม่ยอม
อืม อืมอยากใช้ความสามารถ
แกบอก ใช
คือเพลงไหนที่อยากจะ
ล้วน
่
ให้เราถ่ายทอดออกมาได้ ถึงจริงๆก็จะต้องอย่างนั้นแต่เพลงไหนที่
ๆอืม
เพลงสนุกสนุกจะร้องจะปิ้นอะไรก็ก็เอาเพื่อความสนุกตรงนั้นได้เลย
ใช่ ครับ
อืมค่ะ
ละเอียด
สรุปแล้วเออพองพองก็ออกมาจริงเต็มที่คือสองอัลบั้ม
ครับผม
อืมแล้วหลังจากนั้นก็เจอวิกฤตเศรษฐกิจเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็คือทางค่ายก็ทางค่ายก็มีปัญหาทางเศรษฐกิจพอก็แยกย้ายกันเราก็พยายามครับ
มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อืมอาจจะเป็นค่ายเล็กๆด้วยเนาะค่ายเล็กก็เกิดขึ้นเยอะก็ต้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปิดตัวไป
ปิดตัวไปเราก็พอเราเคลียร์อะไรเสร็จเราก็มาพยายามจะทำงานนำเสนอ
อืม
มันก็แย่ๆครับเอากันตรงๆก็จังหวะไม่ดีด้วยกำลังไม่ได้ไปคุยกับตรงนู้นตรงนี้ก็
อืม
ดูเหมือนจะได้ทำ
ไม่ย้ายค่ายเข้าไปค่ายใหญ่อะเพราะตอนนั้นพองพองก็มีชื่อแล้ว
เขาเข้า เดินเข้าไปครับยอมรับว่าเดินเข้าไปหลายๆค่ายก็บางบางทีก็เหมือนจะได้ทำแต่พอกำลังจะทำก็จังหวะไม่ดีอะไรหลายๆอย่างจนสุดถึงวันนี้ก็คือนั่นแหละครับยังไม่ได้ออก
ก็ยังไม่ได้ทำเลยจาก
ใช่ครับ
วันนี้ก็เป็นอย่างนี้ยครับ
วันนั้น จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีเนี่ยสิบห้าได้ไหมถึงไหม
ประมาณสิบสี่สิบห้าปีแต่แต่ระหว่างทางน้องๆพวกเพื่อนๆนี่เขามีเขามีของเขาเขามีของเขาเดี๋ยวให้เขาเล่าอ่า
สิบสี่สิบห้าปี เขามีงานของเขาอ่า อ่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เรามาคุยกันว่า
ครับ
ทั้งหมดอีกแล้วครับ
ระหว่าง ฮะพรุ่งนี้อีกแล้วครับแล้วพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะว่าพอแยกย้ายกันไปแล้วใครไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรกันบ้าง้
ได
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ